บีบเข้าหากันนะคะ อย่างนี้ สอดขึ้นแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้งก็จะมาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนใหม่ให้กับรถมิ้งนะคะ คือว่ามิ้งได้เลิกเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าใบปัดน้ำฝนเก่าของมิ้งเนี่ยเขาเริ่มเสื่อมสภาพค่ะ คือเวลาที่ใช้เนี่ยเวลากดใช้นะคะ เขาก็จะมีเสียงกรึ๊ดกรึ๊ดเดี๋ยวมิ้งจะมีคลิปให้ดูด้วยนะ แล้วก็เวลาฝนตกๆค่ะ เขาว่าจะปัดได้ไม่คลีนนะคะ ถ้าเกิดเราขับรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เสี่ยงนะคะ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าเกิดวิสัยทัศน์ข้างหน้าเนี่ยมันไม่คลีนค่ะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนให้ดูกันค่ะ การเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ สามารถทำได้ง่ายๆ มิ้งทำได้ใครๆก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนกันนะคะ การเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะคะ ก็มีให้เราเลือก2อย่างค่ะ ก็คือแบบที่1นะคะ จะเป็นแบบที่ราคาถูกนะคะ ก็คือเปลี่ยนตัวยางค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนตัวยางเนี่ยก็คือซื้อยางมานะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับ ใบปัดน้ำฝนอันเก่าของเรานะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมิ้งจะไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เข้ากับตัวปัดน้ำฝนของเราได้นะคะ มิ้งจะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนยกก้านแบบนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็คือข้อดีเนี่ยคือเปลี่ยนยกก้านและอีกอย่างหนึ่งเราสามารถเลือกยี่ห้อที่เรามั่นใจได้นะคะว่าเราจะใช้เขานะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะมิ้งก็ใช้ของ Bosch นะคะ ก็เป็นยี่ห้อที่มิ้งใช้มานานแล้วนะ แล้วก็ตัวเก่าที่เสื่อมแล้วเนี่ยก็เป็นของ Bosch เหมือนกันนะคะ รุ่นที่มิ้งจะมาเปลี่ยนนะคะ ก็เป็นของ Bosch นะคะ รุ่น Aerotwin นะ จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบ U-hook นะคะ แล้วตัวที่มิ้งจะเปลี่ยนนะคะ เขาจะเป็นรุ่นใบปัดน้ำฝนแบบไร้โครงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแนบเข้าไปกับกระจกของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วัสดุนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะรุ่นของมิ้งนะย้ำอีกทีนะคะ จะเป็นแบบ U-hook นะคะ ส่วนใครเนี่ยถ้าเกิดจะไม่ได้ใช้แบบ U-hook นะคะ ก็ลองไปดูนะคะว่ารุ่นไหนเนี่ยเหมาะแล้วก็ตรงกับรถของตัวเองนะคะ วิธีเอาใบปัดน้ำฝนตัวเก่าออกนะคะ ก็ง่ายมากค่ะ ของมิ้งนะเป็นรุ่นแบบมีโครงนะคะ ตัวเก่าของมิ้งอ่ะก็ ง้างเขาออกแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะว่าเขาจะมีที่จับอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราบีบเข้าหากันนะคะ พอบีบแล้วเนี่ยเราก็ดึงลงค่ะแค่นี้เอง เขาก็จะหลุดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกค่ะ ง่ายมาก อีกข้างหนึ่งนะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ ง้างขึ้น บีบเข้าหากันนะคะ อย่างนี้แล้วก็ดึงลง แล้วก็เอาออก แค่นี้เองค่ะ เนี่ยลักษณะของ U-hook เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราจะเอาออกเนี่ยเราต้องดึงลง แล้วก็เวลาที่เราจะเอาก้านปัดน้ำฝนอันใหม่เข้าเนี่ยก็ต้องดึงขึ้นนะคะ วิธีการเปลี่ยนก้านใบปัดน้ำฝนใหม่นะคะ ให้สังเกตนะว่าเขาจะมี ปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ2ปุ่มนะคะ เราก็กดพร้อมกันค่ะ แล้วก็ดึงขึ้น แบบนี้นะ แล้วก็สังเกตดูข้างในค่ะ จะมีช่องแบบนี้นะคะ ที่ให้เราเนี่ยเอาตัว U-hook นะคะคล้องเข้าไปนะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะขยับได้แบบนี้ เราก็ใช้มือกดไว้นิดนึงค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปตรง U-hook แล้วก็คล้องค่ะ คล้องตัว U-hook เข้าไปแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เข้าไปแล้วนะ แล้วเราก็ ดัน ง่ายมาก ง่ายกว่าตัวเก่ามิงเยอะเลยอะแล้วก็ปิดค่ะ ให้ดังแก๊ก เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายสุดๆเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกอันนึงค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ การเปลี่ยนอีกข้างนึงก็จับตรงนี้นะ อย่างที่มิ้งบอกนะ แล้วก็ดึงขึ้น พอดึงขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ว่าจะมีตัวคล้อง U-hook ข้างในแบบนี้นะคะ เอามือกด ข้างล่างไว้ เนี่ย แล้ว U-hook เนี่ยค่ะ เขาก็จะสอดขึ้นทางนี้นะคะแบบนี้ สอดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอาตัว U-hook เนี่ยเข้าไปในช่องเหมือนเดิม อย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้น อึ๊บ ง่ายมาก ปิดให้ดังเสียงแก๊ก เสร็จแล้วค่ะสองข้าง ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีนาทีหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้ ใบปัดน้ำฝนใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมิ้งจะลองปัดให้ดูนะว่าเขาจะมีเสียงไหมแล้วเขาจะปัดได้เคลียร์ขนาดไหนนะคะ
อ๋อเงียบนะเราก็ใส่แจ๋วเลยนะ
สำหรับเรื่องราคานะคะ ตัวนี้ของมิ้งนะคะ ใบปัดน้ำฝนเนี่ยจะอยู่ที่ก้านละประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ 2 ก้านเนี่ยจะอยู่ที่ 800 กว่าบาทนะคะ
ก็ลองเข้าไปดูใน Official Store ของเขานะคะใน Shopee หรือว่า Lazada
เดี๋ยวมิ้งจะลงลิงก์ไว้ให้ ส่วนช่วงเวลาแบบ 10 10 11 11 12 12 เนี่ยอาจจะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้งยังไม่กล้าบอกราคาเป๊ะๆนะสำหรับการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะคะ บอกแล้วค่ะว่าทำได้ง่ายมากๆนะคะ เปลี่ยนเองได้ค่ะ รับรองว่าจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ในการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะคะ ประมาณ 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะกำลังมองหาใบปัดน้ำฝนดีๆนะคะ ก็ลองดูยี่ห้อ Bosch ก็ได้นะคะไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้นะคะ และถ้าเกิดใครนะคะไม่รู้ชื่อไซส์ชื่อรุ่นนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่ารถของเราเนี่ยเหมาะกับการใช้ใบปัดน้ำฝนแบบไหนนะคะ ก็ลองเข้าไปสอบถามแอดมินนะคะใน Official ของเขาได้เลยนะคะ เขาตอบคำถามให้หมดค่ะ ของมิ้งมิ้งก็ถามเข้ามานะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะสำหรับคลิปการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนแบบง่าย ๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ